สวัสดีค่ะเราจะมารีวิวขนมญี่ปุ่นกันนะคะ
อย่าขยับขา
ซื้อมาจากร้านอะไรเหรอคะ
ร้านเซย่าค่ะ
ร้านเซย่านะคะร้านขนมเซย่านะคะ
โอเคไปทำกันเลย
ค่ะ
เรามาดูข้างในกันเมื่อกี้น้องฉีกไปแล้วไม่ทัน โชยิงก็นี้จะเป็น
ถ้วยนี้พอไหม
ที่ใส่แบบนะคะไม่เอาเป็นถ้วยละลายช็อกโกแลตไป แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็จานนะคะแบบเป็นลายการ์ตูนแล้วก็นี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็น
ไวท์ช็อกโกแลตมั้ง
แบบให้ทำจมูกแล้วก็อันนี้เป็น เกล็ดน้ำตาลนะคะแล้วก็ ที่คีบเกล็ดน้ำตาลนะคะแรกนะคะเราจะให้น้องคีบแบบอันนี้มาใส่ตรงนี้ก่อน
อันดับแรก
เขาเทมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราให้น้องคีบใส่กันเลยเอาใบคีบใส่
เอาไว้ตรงกลาง
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็มีผู้ช่วย
ชื่อพี่เบสนะคะ
โอ้นี่หมามันเห่าอยู่ข้างนอกนะคะ ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอา
เพิ่งพาไปอาบน้ำมา
ดีจังเลยเนาะพี่เบสลมหนูเองด้วย
นะคะก็ทำใส่เสร็จแล้วก็จะมีเป็นโบเป็นหน้ากระต่ายเป็นหูกระต่ายนะคะ
อร่อยกว่าอันก็อร่อยกว่าอันนั้นอีก
แล้วก็เป็นเท้ากระต่ายนะคะสองอันแล้วก็จมูกมันตรงนี้นะคะ โอเคค่ะเราจะไปละลายช็อกโกแลตกัน เขาบอกว่า500วัตต์1นาทีนะคะแต่เราจะลองแค่
ของอะไรเนี่ย
30วิก่อน
ของอะไรเนี่ย
เพราะว่าไม่รู้ว่าเราไม่รู้กี่วัตต์
พี่แบมนี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะเกิน
สอนหน่อยสิ
เป็นเหมือนไม่รู้
โดนัท
แต่เขาก็บอกให้เอาไปละลายเหมือนกัน
ขนมปัง
มันโดนัท
มันเป็นขนมปัง
โดนัท
ก็มันเป็นขนมปัง
ก็เกิดการทะเลาะกันนะคะเอาไปเวฟถือไปเวฟ
โดนัท
ลองสัก30วิ เอาสัก3ก่อน30ก่อน ไป
จะได้กินไหมอ่ะ
นี่นะคะโอเคเดี๋ยวเรารอเสร็จนะคะ เย้เสร็จแล้ว มันละลายยังอ่ะ โอ้ นี่นะคือมันยังไม่ละลายเดี๋ยวทำเพิ่มอีกนะคะ
ได้แล้วหรือยัง
สักเท่าไหร่ดี20ละกันนะ อะไรยังไปมีคีไปก่อนไป
ฮะ
รอช็อกโกแลต แกะดิ จะดูไหม
กินข้าวจังเลย
นี่นะ
หิวเลย
แล้วว่าน่าจะได้นะคะรูปร่างเหมือนโดนัทมากแล้วเรา
เล่ายังไงไหนดู
ก็ได้แล้ว ไปทำการคือเมื่อกี้มันไหม้อ่ะไอตัวเนี้ย มันไหม้แต่ก็ไม่เป็นไร จะเอาช็อกโกแลตใส่ไปตรง หน้าไอตัวนี้นะคะ ก่อนโอเค ขอใส่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะดูดิตลกตู้เย็นกันตลกมาก
กินยอเลยนะ
ไป เปิดตู้เย็นให้พี่หน่อยดูช่องฟรีซเลย
ด้านบนเลย
เอ้ยด้านล่างก็ได้
ด้านล่างมันดีแล้ว
เรียบร้อยนะคะโอเครอไปจนแข็งนะเราโอเคเดี๋ยวเราไปเอาช็อกโกแลตกันแป๊บนึงนะ โอเคได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแกะออกมาแป๊บนึง เดี๋ยวอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายสวัสดีตัวแล้ว